มาค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมาอัปเดตรถหลุดจองนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Yaris Hatchback 1.2 ตัว G Plus นะคะ คันนี้บอกเลยว่าปี 2019 สีขาวนะคะ คันนี้เลขไมล์ 83,000 โลนะคะ ราคา 379,000 บาทนะคะซื้อราคานี้ลูกค้าได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันจาก f o r e t a ของ Toyota ด้วยนะคะ ชุดแต่งแท้จาก Toyota เลยนะ ชุดนี้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์เนี่ยรวมประมาณ 20,000 บาทนะลูกค้านี่ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่ารถที่เพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็ดระบบเกียร์นะคะ ระบบแอร์ ระบบไฟตรวจโครงสร้างของตัวรถให้อีกนะคะ การันตีว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใด ๆ นะนี่ ลูกค้านี่ไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ชุดสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันนี่สเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้ตัดด้วยสีดำแดงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าภายในของเจ้าตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีดำแดงเหมือนกันนะโอ้สวยมากนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยางเราเปลี่ยนให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวขัดแม็กให้ด้วยนะคะทั้งสี่ล้อเลยนะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นตัว G พัดนะคะ ก็ กระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถ แล้วก็มีไฟสัญญาณเตือนนะคะ ด้านซ้ายขวาให้ด้วยนะคะ ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ ดูชุดแต่งมาให้เลยนะ ฝาน้ำมันก็เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันนะคะ ลูกค้านี่ดูตัวรถบอดี้ด้านบนนะ สปอยเลอร์ด้านหลังมีมาให้ชัดเจนเลยนะ ภายในของตัวรถนะคะ ลูกค้านี่ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแดงนะคะ ลูกค้านี่เบาะหนังสีดำแดงเลยนะ เกียร์ออโต้นะคะ หน้าจอกลางแบบสัมผัสมีกล้องถอยหลังมาให้นะคะ ครบๆเลยนะ คิ้วกันสาดฟิล์มติดตั้งมาให้นะคะ จากโรงงานนะคะ นี่ลำโพงนะคะ ด้านข้างด้านหลังมีมาให้ครบด้านหลังก็ครบนะคะ เบาะนี้พับได้นะคะ ลูกค้าเบาะพับได้นะคะ นี่ ด้านหลังของตัวรถนะคะนี่ด้านนี้ได้แบบนี้เลย ครบเซตไปเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้นะคะสปอยเลอร์ชุดแต่งฟอเรต้าเห็นไหมคะ ชุดแต่งฟอเรต้านะคะ มาพร้อมกับท่อคู่ให้ด้วยนะคะคันนี้ นี่ แต่มิ้นเปิดด้านหลังให้ดูว่าตัวนี้เนี่ย พอลูกค้าพับเบาะเนี่ย มันสามารถที่จะขนสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ลูกค้า ขนสัมภาระได้เยอะมากเลยนะคันนี้ ชอบนะคะ จองนะคะ จองล็อกรถไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าหลุดจองแล้วอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะนี่ อันนี้รถรอปรับสภาพนะคะ ลูกค้านี่กุญแจเป็นแบบ keyless นะคะ เป็น push start ให้นะพวงมาลัย multifunction นะคะเดี๋ยวมิ้นให้ดูนะคะนี่เลขไมล์ล่าสุดนะคะ 83,900 โลนะคะ หน้าจอกลางแบบสัมผัสนะ ดูเชื่อมต่อ บลูทูธฟังวิทยุดูเส้นทางการขับขี่ได้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่เป็นแบบสัมผัสนะคะ ลูกค้า ฟัง CD FM AM ได้นะคะ แต่ว่า CD อาจจะไม่ได้ฟังกันแล้วอะเนาะแล้วก็ระบบแอร์ระบบ แอร์ของตัวรถเย็นเจี๊ยบเลยนะอ่ะคันนี้นะคะบอกเลยว่าราคา 379,000 บาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ จองล็อกรถได้เลยนะคะ เริ่มต้นจองนะคะ 2,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือว่าเข้ามาดูตัวจริงรถไม่สนใจไม่ชอบไม่สวยคืนเงินให้นะคะ ทุกกรณีไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกค้าเราไม่ยึดเงินมัดจำลูกค้าไว้ใดๆทั้งสิ้นอ่ะคันนี้นะคะสนใจนะคะ ติดต่อจองได้เลยนะจ๊ะ